สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Magma ซี เอช จะ มา พูดคุยเกี่ยวกับการ การ เพิ่มดิน ของโคนทุเรียนนะครับ หรือเรียกว่าพูนดิน สำหรับผมเนี่ยก็จะใช้วิธีค่อยๆค่อยๆเติม ในระยะของทรงพุ่มไปด้วย คือถ้าทรงพุ่มมันประมาณขนาดนี้ วัดประมาณยังไม่ถึงของผมนี่ประมาณเกือบเมตรนะครับ จากระยะ ผมก็จะถมพูนให้มันออกมาประมาณสักห่างกันนิดนึงนะเพื่อเวลาที่ผมให้ปุ๋ย ผมก็จะให้รอบๆนี้อย่างเดียว เพื่อให้รากกระตุ้นรากให้ออกมาหากิน แล้วก็ได้ผลเป็นที่พอใจ ตรงที่ว่าต้นเนี้ยเกือบตายแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าชะลูดแล้ว ยอดขึ้นสูงมากเลย แล้วก็ใบค่อนข้างจะแข็งแรง เพราะจากการหาดิน ก็ขอย้ำนิดนึงว่าผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะ ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอย่างเดียว คือหมักเองอะไรเอง ก็ได้ผล เป็นที่พอใจนะครับ ปกติต้นนี้แคระมากเลย มีต้นแคระกว่านี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็ใช้วิธีการพูนดินอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะไม่เพิ่มทีเดียวจนหนามากอะไรมาก เราก็ค่อยเติม เติมก็อย่าให้กบไปจนถึงโคนต้น นะ ทิ้งระยะไว้ ทิ้งไว้สักประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งนะ สักศอกหนึ่งประมาณเนี้ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ดีแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าเราเราพูนแบบว่า หนาเกินไป แน่นเกินไป ก็ไม่ดีนะ แต่ถามว่าดีไหมกับการขยายโคนดีครับ เพราะว่ามันทำให้ รากหน้าดินเนี่ย รากฝอยต่างๆเนี่ยก็หากินหน้าดินเนี่ย เขาจะหากินได้เต็มที่ ก็คือ มันไม่อุดอู้เหมือนคนอยู่ในห้องเช่าแคบๆ มันก็จะขยายออกมา จากปกติของผมจะอยู่ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณนี้ นี่วัดจากวัดจากขอบ เข้าไปประมาณนี้นะ ประมาณศอกนึงอะผมก็ถมออกมา ก็ดินก็ใช้ใกล้ๆเนี่ย ขุดเป็นแอ่งเลย บุ้งกี่เติมเติมเติมไป ก็ถือว่าโอเคเลยระดับหนึ่งนะ ก็ถือว่าขยายละ บิ้วได้ขึ้น บิ้วขึ้นมาได้สบายๆนะครับ เพียงแต่ว่าการดูแลสุขภาพของทุเรียนก็แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละ บุคคลไปว่าจะดูแลกันยังไง อันนี้ผมแนะนำไม่ได้นะ แต่ของผมเนี่ยคือว่า มีวิธีก็คล้ายๆก็คือกันทั่วไปคือ อ่า ถ้ารัดใบ แตกใบอ่อนเมื่อไหร่ก็ฉีดยาฆ่าแมลง พ่นยาฆ่าแมลง ปกติผมเคยสั่งสาร เอ็ม ที มาเลี้ยง เอ่อ มามาพ่น มาพ่น ก็ถือ ตัวนี้ก็ใช้ยาพวก ทั่วไปฆ่าแมลงทั่วไปแล้วก็หมักเอง เอายาฆ่าแมลงนี่แหละมาหมักกับใบ เขาเรียกว่าใบอะไรใบ พระยาดาบหักซึ่งเหม็นมาก นะครับตัวนี้ต้นที่ว่าเรียกว่า อันนี้ท่วมหัวผมแล้วนะ อ่าเนี่ยจากการที่ผมใช้ปุ๋ยของผมเองหมักเองนะครับ ไม่เคยเป็นโรคขอย้ำเลย ไม่เคยเป็นโรค แม้แต่ต้นที่จะเป็นโรคผมก็ถือว่าเอาอยู่ของผมนะ ก็เนี่ยการพูนดินก็ค่อยๆเติมต้องใจเติมอย่าใจเย็นน่ะ อย่าเติมจนบ้าบอคอแตก <coughs> ส่วนต้นนี้ปกติจะเป็นต้นที่แคระ แต่พอเอามาปลูกคู่กันมันเป็นทฤษฎีไหนผมยังไม่ได้ศึกษาเป็นโดยตรงคือเขา เหมือนแข่งกันโตอ่ะ เห็นไหม ต้นนี้ปลูกก่อนต้นนี้ย้ายมาจากทางหลังนู้นนะต้นนี้จะตายอยู่แล้ว แทบไม่มีใบเหลือเลยแต่ตัวนี้ อวบอ้วนมากเลย นะ นี่ดูเขา ก็ปลูกคู่กันไปเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ถมดินละ นี่ก็เหมือนกันขุดเป็นแอ่งเลยดินนี่ใกล้นี่แหละแต่ว่าแอ่งเนี้ยขุดใกล้ก็ไม่ดีนะ น้ำที่มาขังอยู่ในอนาคตเนี่ยรากเขามาหากินเดี๋ยวเขาเจอน้ำแล้วมันจะไม่ดีต่อราก น้ำมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี นะครับเนี่ยผมก็ใช้วิธีการพูนดินแบบเนี้ย พูนให้มัน ให้มันพอประมาณอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องก่อน ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าโทรศัพท์มันรุ่นเก่าแล้ว ผมใช้พูนเห็นไหม วัดดูเนี่ยพูนมา ให้ห่างจากยอดใบแค่นั้นเอง ผมใช้วิธีเติมดินอย่างนี้ประจำนะครับ ต้นทุเรียนผมตอนนี้ก็เข้าปีหนึ่งแล้วก็สูงท่วมหัวแล้ว แถม ใบรัดดีส่วน แต่ต้นนี้ผมบอกไว้เลยว่าทุกต้นให้ปุ๋ยชีวภาพที่หมักเองหมด แล้วก็ได้ผล ดีมากนะครับโตไว โตไวบ้าใบ แข็งแรงทนทาน ไม่เคยเป็นโรคนะฮะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่ไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ เลยเอวนิดๆนะ ตอนนี้ ผมกระตุ้นปุ๋ยไปเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว ตอนนี้มาละ กระตุ้นปุ๋ยไปนะ ก็ปุ๋ยที่ใช้ก็คือเราต้องทดลอง ว่าปุ๋ย ที่เราทำนั้นมันได้ประสิทธิภาพแค่ไหนเนี่ยเปรียบเทียบกัน เห็นไหม พวกนู้นให้ปุ๋ยหมดเลยทุกต้นนะครับให้ปุ๋ยหมดเลย ทุกต้นปีเดียวทุเรียนปีเดียว อืม ผมก็มือใหม่นะ นี่คือทุเรียนปีเดียว นะครับแต่ในเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนโดนลมลมแรงไปหน่อยยอดเขาเลย ค่อนข้างจะนี่นิดนึงตอนนี้ยังเป็นพัดอยู่ยังไม่ไม่เวียน แต่เริ่มเวียนแล้วกิ่งเริ่มเวียนแล้ว ก็มีอะไรพรุ่งนี้ก็ต้องถมเหมือนกันแต่ยังไม่เสร็จเนี่ยงานยังไม่เสร็จเห็นไหม ของเก่าผมถมไว้เนี่ยตอนนี้ใบเลยแล้ว เผลอแป๊บเดียวใบเลยออกมานี่ละ คือถ้าเขาได้ปุ๋ยชีวภาพที่มันดี นะ เอ่อบอกอย่างหนึ่งคือ สารปุ๋ยที่ผมหมักเนี่ย มันจะมีสาร ตัวหนึ่งที่ หมู่บ้านเขาแจกมาคือไปประชุมแล้วเขาแจกก็คือฮิวมิก สารฮิวมิกตัวนี้สุดยอดนะผมบอกเลยดีมาก แต่ว่าไม่เหมาะกับการฉีดพ่นใบนะครับใช้ได้ทางดินอย่างเดียวก็ใช้ลงดินเนี่ย ผลตอบรับที่ได้ก็คือเมื่อผสมผสานกับปุ๋ยที่ผมหมักไปแล้วเนี่ย ค่อนข้าง ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่ว่า ผลตอบรับที่ได้มาก็คือภาพมันฟ้องว่าต้นทุเรียนผม สมบูรณ์ โต ท่วมหัวนะครับเดี๋ยวนี้ จะถามว่าตอนนี้กี่เมตรแล้วนะคือ <coughs> เกือบสามเมตรแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ไม่หยุดที่จะโตนะครับไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ไม่มีเรื่องราให้เห็นนะครับที่สวนนี้ แต่สวนพี่สาวโดนไปแล้วหลายต้นนะฮะ แต่สวนผมไม่มีเลย มีอย่างเดียวคือหนอนนะก็เป็นธรรมชาตินะ มีกินมีอะไรบ้างแต่มันก็เกิดใหม่ได้ตลอดเห็นไหม ต้นนี้ปกติไม่มีใบเลยนะ ต้นนี้เพิ่งจะบูรณามาได้ประมาณสักสองเดือน ถามว่าใช้เวลาพอควรไหมก็ใช้ครับนี่คือกิ่งเน่ากิ่งตายที่เขาขึ้นไม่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 เหลือตอนนั้นก็โดนทำลายเยอะ ผมก็บูรณาไปนะ นะครับนี่ มีรากโผล่รากอะไรเห็นนี่ ก็สารพัดที่จะสรรหามาเป็นความรู้นะครับ ไปถามเขาบ้างศึกษาเองบ้าง ถ่านนี่ขาดไม่ได้ครับ ถ่านนี่ใส่ตลอดนะครับ ใส่ทุกปีใส่ทุกแทบทุก ประมาณสักสองสามเดือนผมก็ใส่ครั้งละเอามาโรยๆโรยๆนะ คุณสมบัติของถ่านก็รู้อยู่คือฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ดูดซับความชื้นสมมติ บางทีเราให้น้ำเกินไปบ้างอะไรบ้างซึ่งทุเรียนเขาไม่ชอบเขาก็สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ นะเนี่ย นะครับ ดูดู ดินผมก็หาไม่ยากก็ดีหาใกล้ๆนี่แหละ เนี่ยขุดเป็นแอ่งเลย อันนี้ก็เพิ่งขุดนะครับ เพราะว่ามัน ช่วงนี้ฝนมันลงพอดีผมก็เลยขยาย ถือโอกาสขยายเพื่อให้ดินมันเซ็ตตัวได้ เวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะได้ เซ็ตตัวได้เร็วขึ้น ถ้าเราไปทำหน้าแล้งดินมันจะซุยกันไป นะ ดินมันซุยเสร็จมันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าโอเครากทุเรียนหายใจได้ดี แต่เวลาถ้ามาเจอฝนเจออะไรเงี้ยเขาก็จะแย่หน่อย ผมก็เลยใช้ช่วงหน้าฝนนั่นแหละให้มันดินมันอัดลงไปเพื่อน้ำจะได้ซึมเข้าได้น้อย เพราะที่ผ่านมาผมทำโคนเล็กมากแล้วน้ำมันขังรอบๆเนี่ย ซึ่งไม่ดีต่อรากทุเรียน อืม ก็จะมีน้องเล็กอยู่ไม่กี่ต้น ต้นนี้ความจริงตายไปแล้วนะครับ ถ้าในภาษาชาวบ้านเรียกตายไปแล้ว เพราะว่ามันเหลือ กิ่งมันโกรนหมดเลย ไม่มีใบเลย เรียกเขาเป็นด้ามไม้กวาดแล้วอะ แทบจะไม่มีใบอะเหลือง นะ ก็มาสภาพนี้ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ยอดพุ่งเต็มที่ พาชมแค่นี้แล้วครับ